เจอทางช่องทางในขับอะค่ะขับ
ค่ะ
ไอ เอ็ม หกค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วก็ไปเจอพี่แบบรีวิวมีคนมาออกกับพี่เยอะมากหนูก็เลย
ค่ะ
add เฟซไปติดตาม
อ่าค่ะ
รู้สึกเร้าใจมากครับผม กดเป็นติดยังกับใส่เครื่องเจครับผม
test ได้วันแรกก็คือจองเลย
ติดใจเลยครับ
ติดใจเลยไม่ดูรุ่นอื่นแล้ว
อนุมัติ ไม่ดูแล้วพอ
ใช่ค่ะ
โอเคก็เลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ บี ที่ MG ANT สาขาบางบัวทองค่ะ วันนี้พามาส่งมอบ MG IM6 รุ่น Premium Long Range สีเบจกัน มาพบกับลูกค้าครอบครัวที่น่ารักของบีทางด้านหลัง มาสัมภาษณ์กันว่าวันนี้ออกรถกับบีความประทับใจเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่วี
ขออนุญาตสัมภาษณ์ก่อนเนาะ อันนี้พามาพบกับครอบครัวของคุณอ้อมนะคะ
ค่ะ
คุณติ่งแล้วก็น้องพอเพียงแล้วก็คุณแม่นะคะเจอกันกับบีในช่องทางไหนคะ
พอเพียงค่ะ เจอทางช่องทางในขับอะค่ะขับ
ค่ะ
IM6 ค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วก็ไปเจอพี่แบบรีวิวแล้วก็มีคนมาออกกับพี่เยอะมากหนูก็เลย add เฟซไปติดตามค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะก็มีการพูดคุยกันเนาะในเรื่องของรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็นัดทดลองขับกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าพอถึงตอนทดลองขับต้องสัมภาษณ์คนนี้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ
อ่า
รู้สึกเร้าใจมากครับผม กดเป็นติดยังกับใส่เครื่องเจครับผม
test ได้วันแรกก็คือจองเลย
ติดใจเลยครับ
ติดใจเลย
อนุมัติ
ไม่ดูรุ่นอื่นแล้ว
ไม่ดูแล้วพอ
ใช่ค่ะ
โอเคก็เลย ก็เลยตัดสินใจเลือกให้บีดูแล หลังจากนั้นวันนั้นมาจองรถกับบี รับรถเป็นเงินสดเลย
ใช่ค่ะ
ออกรถเป็นเงินสดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้มารับรถจริงแล้ว ขอรีวิวความประทับใจในการดูแลของบีกับโจสักนิดหนึ่งค่ะ
พี่ อ่าติงก่อนติงก่อนนะ
ครับประทับใจมากครับผม
ค่ะ
แบบไม่ต้องทำอะไรเลยเขาจัดให้หมดเลย นั่งมึนๆอย่างเดียวพอทุกอย่างเคลียร์
ค่ะ
พี่โจแล้วก็คุณพี่ผู้หญิงโอ้โหแจ่มผมบอกเลย เขามีพันล่วงครับผม
เขามีของดีใช่ไหม
สาลิกาสาลิกา
ประทับใจพี่บีมากเลยค่ะก็คือพี่บีแนะนำดีมากบริการดีมากๆค่ะเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะคะแนะนำเลยค่ะ
ค่ะ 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 วันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการอธิบายรถแล้วก็การรับรถกัน
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณแม่คุณอ้อมนะคะคุณติแล้วก็น้องพอเพียงด้วยนะคะขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองให้ครอบครัวเนาะมีแต่ความสุข
อ่าพอเพียงสวัสดี ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินทางขับขี่ปลอดภัยตลอดเส้นทางเลยแล้วเดี๋ยวพบบรรยากาศการรับรถด้วยกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
High and low, mountain and sea. But you're here with me, my missing puzzle piece. Oh, my missing puzzle piece. Oh, and I'll cherish you, I'll cherish you, yes, I'll cherish you. No matter what may come. Uh, I'ma stay with you, stay with you, I'ma stay with you. I'll never leave you Alone. Oh. Yeah. I've searched high and low, mountain and sea, but now you're in me, my missing puzzle piece. My missing puzzle piece.